เกี๊ยวหมูนะ <laughs> เดี๋ยวกูเป็นก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวหมูนะครับเมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวไปแล้วนะเกี๊ยวหมูต่อไปคุณจิรนันท์เจือจานคุณวัฒนยาสิริพงษ์ไพศาลร่วมโรงทานไอศครีมนะ100 ถ้วยด้วยกันโอ้โหอนุโมทนาบุญคุณอนงติ๊บดีพร้อมคณะโรงทานน้ำมะพร้าว10 ถุงใหญ่ๆเลยครับ ขอบคุณมากเลยท่านนายกสองใต้เวทีนะครับ 1,000 บาทนะฮะ คุณพ่อขวัญวงสิงห์100 บาทคุณพ่อบุญเปี่ยมกามาศ100 บาทนะครับคุณพ่อหนานตันหวานแหลมหัวเมืองของเรา120 บาทและคุณพ่อจูแม่มาลัยกาวาด50 บาทครับขอสุดกว่านี้ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง ตลอดกาลนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ ขอได้เชิญนะท่านที่จะบริจาคก็ได้นะครับ
สอง ครับโอกาสนี้ก็ขอกราบนมัสการนะครับพระท่านรอง เจ้าคณะอำเภอเมืองปานนะครับตลอดถึงท่านพระคุณเจ้าจะพระเถรานุเถระนะครับเนาะทุกรูปทุกองค์โดยความเคารพอย่างสูงนะครับ ครับสำหรับในช่วงนี้นะครับก็ได้เวลาที่เราจะได้ประกอบพิธี ในการที่เราจะได้ทำกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานในวันนี้นะครับเนาะก็คือการปลูกป่าการอนุรักษ์ป่า ทำบุญตัวในวันนี้เนาะกับโอกาสนี้ก็ได้จุดธูปจุดเทียน ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปนี้ก็จะได้กล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัยนะครับเนาะเสร็จแล้ว สกาเดนะพุทธังอภิ สยา มิ อิมินาสกาเดนะ ทา มิ หา มิ สวากาโตภะคะวะ